อุปกรณ์ถัดไปที่เราจะตามเก็บนะครับ ก็คือตัว boiler นะครับ boiler นี่คือจังหวะไหนนะสองไปสามนะครับ อ่าเราก็ตั้งสมดุลพลังงานเลยครับ เอ่อ boiler เขียนไงนะ เข้ามาทางความร้อนใช่ไหม คิว เอช กลับเข้ามากับมวลนะครับ แล้วพลังงานที่ออกก็ออกไปกับมวลใช่ไหมแล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ งานของ boiler เท่ากับศูนย์นะครับ d by dt เป็นศูนย์ งานเนี่ย มันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า boiler มันไม่ได้ คือมันเป็น rigid อะนึกออกไหมครับ มันเป็นท่อมันเป็นถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ยืดไม่หดอยู่แล้วนะครับ ไม่ยุบไม่พองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น งานที่ boiler มันไม่มีนะครับ มันเป็น อะไรอะปริมาตรมันคงที่นะครับ รูปร่างมันคงที่มัน rigid นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มีแค่ความร้อนเกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะครับ ความร้อนที่ boiler เนี่ยเราจะต้องได้ค่าออกมาเป็นบวกนะครับ เพราะว่า ความร้อนมันต้องเข้า boiler ใช่ไหมในความเป็นจริงนะครับลองดูดิออกมาเป็นบวกไหมนะครับ เอช สาม ก็คือค่านี้เลยนะ สามสี่ห้าสองจุด ห้าหนึ่งแปด ลบด้วย เอช สอง ก็คือ สองห้าสี่จุดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ อ่ะดูซิว่าลบกันได้เท่าไหร่นะครับ เท่ากับ สามสี่ห้าสอง เฮ้ยโอ้ผมเขียนเลขผมยังเขียนผิดเลยเดี๋ยวนะ ลอกลงมาแท้ๆเลยนะเนี่ย สามสี่สามสองนะครับจุดห้าหนึ่งแปดอ่ะสามสี่สามสองนะครับจุดห้าหนึ่งแปดแล้วก็ลบด้วย สองห้าสี่นะครับจุดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด ผมได้สามหนึ่ง เจ็ดแปดจุด สามเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้คือความร้อนที่เข้า ที่ boiler นะครับก็คือเข้ามาที่ อะไรนะ เออบวกนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลจูลต่อทุกทุกกิโลกรัมของน้ำที่วิ่งอยู่ในวัฏจักรนั่นแหละ อันนี้เป็นบวกนะครับเพราะ ความร้อน เข้า เอ่อ boiler นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขที่เขาถามอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ ความร้อนที่เกี่ยวข้องที่ boiler นะครับ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องที่ boiler นะก็เป็นศูนย์ไปนะครับ โอเคไหมครับ ก็เหลืออุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งคือคอนเดนเซอร์นะครับ หรือว่าเครื่องควบแน่นใช่ไหม คอนเดนเซอร์คือตำแหน่ง สี่ ไป หนึ่ง นะครับ เราก็ไล่สมดุลพลังงานครับ พลังงานที่เข้าก็เข้ามากับความร้อนนะครับ แล้วก็เข้ามากับมวลนะครับ พลังงานที่ออกก็คือออกไปกับมวล แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกับ boiler คอนเดนเซอร์หน้าตามันก็เป็นคอยนะครับ เป็นขดท่อนะ แล้วก็ระบายความร้อนออกไป ไอน้ำวิ่งข้างใน แล้วก็มีอาจจะมีน้ำหล่อเย็นหรือ หรือการระบายอากาศ เอาเอาอากาศมาระบายความร้อนเนี่ยนะครับ ก็ มันเป็นคอยครับ มันเป็นท่อครับ มันก็เป็น rigid ไง ปริมาตรมันก็ไม่เปลี่ยน รูปร่างไม่เปลี่ยน ทั้งงานก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีแต่ความร้อนที่ระบายออกเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งพอเราพูดว่าความร้อนที่ระบายออกเนี่ย ก็แปลว่า คิว แอล จะต้องมีค่าออกมาเป็นลบนะครับ เพราะว่า Q มันต้องออกจากตัวใช่ไหม ก็ลองดูซิมันออกมาเป็นลบไหมนะครับ เอช หนึ่ง ของเราคือ อ้าวหาไม่เจอละ เอช หนึ่ง สองห้าหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอช สี่ นะครับ ก็คือ สองสามเจ็ดสาม จุดเจ็ดสี่สอง อ่ะดูดิว่าความร้อนที่คายทิ้งเป็นเท่าไหร่นะครับ สองห้าหนึ่งใช่ไหม สองห้าหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วย สองสามเจ็ดสาม จุดเจ็ดสี่สองนะครับ ผมได้มาเป็นลบนะครับ สองหนึ่งสองสอง จุดหกสามนะครับ <coughs> อ่ะ เป็นเป็นลบเพราะว่า ความร้อน ระบายออกนะครับ จาก คอนเดนเซอร์ โอเคไหมครับ แล้วก็เราเหลือ job สุดท้ายนะครับ คือ หา อะไรนะ efficiency ใช่ไหม เขาใช้คำว่าอะไรนะ cycle efficiency นะครับ จริงๆ ภาษาอังกฤษต้องอ่านว่า efficiency ด้วยนะ เขาไม่อ่าน F นะครับ cycle efficiency นะครับ ก็ หาประสิทธิภาพเนาะ นะครับ ก็คือ เอ่อเป็นประสิทธิภาพเชิงความร้อนนะครับ ก็ต้องเป็นอะไรนะงานสุทธิใช่ไหมที่เราได้มาจากวัฏจักรใช่ไหมครับ หารด้วย ความร้อนที่เราใส่เข้าไปใช่ไหมแต่ว่างานสุทธิของเราอ่ะมันก็คืองานที่เราได้จาก turbine ใช่ไหมครับ เทียบกับงานที่เราใส่ที่ปั๊มใช่ไหม แล้วก็ เทียบกับความร้อนที่เราต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์เออที่ที่ boiler นะครับ งาน turbine ได้เท่าไหร่นะ อ้าวลืมป้ายสีไปเมื่อกี้ ที่คอนเดนเซอร์นี่เราจบไปแล้วนะครับงานเป็นศูนย์รูปร่างไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ความร้อนที่คายออกมาก็มีค่าเท่านี้ นะครับ อ่ะทีนี้แทนค่า งาน turbine คือ หนึ่งศูนย์ห้าแปดจุดเจ็ดเจ็ดหก ลบกับงานที่ปั๊มนะครับ งานที่ปั๊มในสมการประสิทธิภาพนี่เราเอามาเฉพาะขนาดนะครับ สามจุดศูนย์ สามศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็ทั้งหมดนี้ หารด้วยความร้อนที่เราต้องใส่ที่ boiler ก็คือ สามหนึ่งเจ็ดแปดจุดสามเจ็ดเจ็ด อ่าคำนวณมาสิว่าได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าแปดใช่ไหม ลบด้วยสามจุดอะไรเนี่ยนะครับ จุดศูนย์สามเนาะ แล้วก็ทั้งหมดนี้มาหารด้วย สามหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสามสาม สองหนึ่งหกห้า นะครับหรือว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ คือ อย่างที่เราเคยคุยกันเมื่อตอนบรรยายครับที่บอกว่า ไอ้ตัวนี้ครับวัฏจักร ของ Heat Engine ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่นะสำหรับบนโลกเราเนี่ย ก็อยู่แถวๆนี้ครับก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเท่ากับว่า เราขุดเชื้อเพลิงขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับ เราเอามาทำเป็นงานที่เป็นประโยชน์ได้สักหนึ่ง หนึ่งส่วนแล้วก็ทิ้งไปสองส่วนนะคือใช้ประโยชน์แค่หนึ่งในสามเนี่ยนะแล้วเราก็โยนสองส่วนทิ้งไปเฉยๆนะนะครับ ก็อ่ะนี่คือโจทย์ข้อแรกนะครับดูยาวหน่อยนะเพราะว่าไส้ในมันก็ประกอบด้วยสี่อุปกรณ์ไงนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ทีละตัวทีละตัว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อถัดไปนะครับจะเป็นเครื่องทำความเย็นบ้างละนะครับ